มาถึงในช่วงนี้นะครับเรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นเป็นอย่างไร ผลิตภัณฑ์ Operation BIM นั้นสามารถช่วยอะไรกับเรื่องของการดูแลสุขภาพกันได้บ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้
ะ
ะ
องปลาโอ้ผมทรงใหม่นะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไปตัดผมมาไม่ใช่
อื
ทำผมใหม่ค่ะ
ม แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะฮะ
ใช่
ค่ะ
การที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการแต่งหน้าดูแลทรงผมบุคลิกภาพก็ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
นะครับวันนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับอาจารย์
ค่ะ
เอาคำว่าภูมิคุ้มกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเราอย่างไร
ค่ะ ภูมิคุ้มกันก็คือสิ่งที่ช่วยปกป้องร่างกายเราจากพยันอันตรายต่างๆไม่ว่าเราจะได้รับจากภายนอกหรือเกิดขึ้นในร่างกาย
อืม ครับ
นะคือทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะภูมิคุ้มกันทำหน้าที่นี้อยู่
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เราทานอาหาร
ครับ
ดื่มเครื่องดื่ม
อืม
หายใจเข้าไป อาจจะสัมผัสทางผิวหนัง
อือหือ
นะฮะ ทุกอย่างมันจะมีมลพิษติดหมดเลย
เช่นสารเคมีตกค้างในอาห่ารสารเคมีที่เราไปสัมผัสโดน
ใช ในอาหาร
อืมค่ะ
ใช่หายใจเข้าไปไอระเหยของควันต่างๆไอรถ
อ๋อ อันนี้ยังไม่
ท่อไอเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
รวมถึงเชื้อโรคต่างๆด้วย
ใช่แล้วก็ในอากาศมันก็มีเชื้อโรคทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัส
ครับ อือฮึ
นะฮะ หรือเราทานอาหารบางอย่างที่อาจจะมีพยาธิอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันจะทำหน้าที่ปกป้องทางของเราส่วนนี้
คือมันทำมาจากส่วนไหนยังไงครับคำว่าภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันนี่ก็คือเป็นระบบของเม็ดเลือดขาว
อืม
ซึ่งก็สร้างมาจากไขกระดูกเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็จะแบ่งออกเป็นหลายชนิดเลยนะฮะ
อืม
มีตั้งแต่ตัวที่ทำหน้าที่กลืนกิน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวเม็ดโตๆที่เราเรียก monocyte macrophage มีพวก eosinophil basophil neutrophil อะไรเงี้ย
อื ม อ่าฮะ
อืม
polymorpho leukocyte เยอะแยะไปหมดนะฮะ ทีนี้อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นพวกที่เราเรียกว่า lymphocyte
อือฮึ
นะฮะ lymphocyte แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น พวก B cell
ครับ
B cell นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ lymphocyte
อืม
นะฮะถ้าถามว่า ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลคืออย่างไรที่คุณต้นขึ้นต้นเมื่อตะกี้
อ่า ครับ
ค่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่เตรียมพร้อมที่จะป้องกันร่างกาย
คือไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในร่างกายเชื้อโรค
ค่ะ
สิ่งแปลกปลอมสารเคมีหรือว่าสารตกค้างอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆร่างกายก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้าน
จะ หาจะเตรียมพร้อมที่จะเกิดขึ้นทันที
อือฮึ
อืม
แล้วในการเกิดขึ้นนั้นก็คือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเซลล์นะมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ
ครับ อือฮึ
หรือปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเซลล์อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกันหลั่งสารเคมีอะไรต่างๆไปกระตุ้นให้เกิดสร้างภูมิคุ้มกันอะไรขึ้นมา
อืม ครับ
รวมทั้งมีตัวที่ไปช่วยจับกินหรือกลืนกิน
อืม
และเมื่อมันทำสำเร็จแล้ว มันก็จะต้องกลับลงมาสู่ระดับที่เตรียมพร้อมใหม่
อ๋อ
ซึ่งเราเรียกว่าระดับสมดุล
คือพูดง่ายๆ ถ้าภูมิคุ้มกัน ของร่างกายอยู่ในสภาวะที่ปกติหรือสมดุล
ค่ะ
เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยร่างกายจะทำปฏิกิริยาในการต่อต้านเจ้าสิ่งเหล่านั้นเอง
ใช่
ก็คือสุดท้ายเราก็จะไม่เจ็บไม่ปวด
ค่ะ
ถูกไหมฮะไม่มี
อืม
ค่ะ
อาการผิดปกติแต่ถ้าภูมิคุ้มกันไม่สมดุลเวลาเจอสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเจอโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะมีปฏิกิริยา
มันก็ คือมันก็มีมันก็เกิดแต่ว่ามันอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่
อ๋อ
หรือเมื่อมันปรับเปลี่ยนไปแล้วมันไม่กลับสู่ ระดับเดิม
อ๋อคือเพิ่มแล้วเพิ่มเลย
เพิ่มแล้วเพิ่มเลย
ไม่
อืม
ค้างอยู่อย่าง
กลับมาที่
ไม่กลับ
นั้น
เดิม
มาค่ะ
มันก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้
อืม
อ๋อ
อ๋อคือแทนที่จะเพิ่มแล้วกลับ
อ่า
ก็ไม่กลับไม่กลับไม่ว่าแถมเอาอาการต่างๆมาให้
ค่ะ ค่ะ
มาอีก
ด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็คือภูมิคุ้มกันที่เตรียมพร้อม
อืม ครับ
ที่จะต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเพื่อปกป้องร่างกาย
เหมือนเมืองแหละมีกำแพงที่แข็งแรงมีทหารที่แข็งแรงคอยปกป้องเมืองเอาไว้อืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ และเมื่อสู้รบปรบมือกับสิ่งแปลกปลอมเรียบร้อยแล้วก็ต้องถอยทัพกลับมาอยู่ที่เดิม
ก็กลับ อืมอ่าฮะก็เหมือนกับกำลังทหาร
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างที่อาจารย์เคยได้ยินอาจารย์พูดหรือนักวิจัย
อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆ
ใช่อย่างพวก
ค่ะ
เออ
TH1 TH2 TH17 Treg
พวกนี้เป็นแบบไหน
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นพวก T cell
อื ม
T cell นี่เราก็จัดอยู่ในกลุ่มของลิมโฟไซต์นะฮะ ลิมโฟไซต์นี่ก็ประกอบด้วย T cell B cell แล้วก็
อือฮึ
natural killer cell
ครับ
นะฮะ ทีนี้ T cell เนี่ยเป็นเซลล์ที่สร้างมาจากไขกระดูกเหมือนกัน
ครับ
ตัวอ่อนจะอยู่ที่ไขกระดูก แต่ว่ามันมาจากเจริญเติบโตในต่อมไทมัส
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ชื่อว่า T มาจากคำว่าไทมัสเป็น T cell เพราะมันเติบโตที่นั่น
อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ T cell ก็มีหลายกลุ่ม ก็จะมีเซลล์ที่ติด CD4
อืม
เซลล์ที่ติด CD8 หรือ CD8
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มีเดลต้าแกมมา T cell
โอ้อันนี้ลึกเลยนะ
นะ มันก็มีอยู่ 3 กลุ่มนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้เรามามุ่งเน้นเฉพาะตัว T cell นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เฉพาะ T helper cell
ครับ
คือเซลล์ T ที่ติด CD4
อืม
หรือเราก็จะเรียกกันว่าพวก CD4 อะนะฮะ
ครับ
สำหรับ T cell นี่ก็ มันก็แบ่งเป็นหลายชนิดนะฮะแต่ชนิดที่เรารู้จัก แล้วก็รู้หน้าที่เนี่ย
อ่าฮะ
ตอนนี้มันมาประมาณ 4-5 ชนิด
อืม
มันก็ค่อยๆรู้กันนะฮะคือสมัยแต่ก่อนตอนที่อาจารย์เรียนเกี่ยวระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะฮะเราจะเรียนว่า
ครับ อืม
T cell เนี่ย มีอยู่2ชุด
ครับ
ชุดหนึ่งคือกระตุ้นอีกชุดหนึ่งคือยับยั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี T cell ทำหน้าที่กระตุ้นส่วน T cell อีกกลุ่มหนึ่งก็เราก็จะเรียกเป็น
อ่า อีกกลุ่มหนึ่ง
T suppressor cell
ก็คือยับยั้งเอาไว้
เป็นยับยั้งเอาไว้แต่ตอนนี้เนื่องจากความรู้ทางด้านระบบภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม อืม
เราก็สามารถแยก T cell ออกมาได้ ซึ่งเขาก็จะให้ชื่อ
ครับ
ตาม เวลาที่เขาพบนะฮะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพบเนี่ยน่าจะพบ T cell แล้วก็เจอสารที่ T cell
หลัง
ใช้สื่อกับเม็ดเลือดขาวอื่นๆ หรือ
อ๋อ
ใช้สื่อกับตัวของกลุ่มของมันเองนะฮะ
อื ม
ที่เขาเรียก interleukin
อืม
interleukin นี่ถ้าพบตัวที่หนึ่งเขาก็เรียกตัวแรกเขาเรียกเป็น interleukin 1 interleukin 2 เรียงไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ ไล่กันไป
ฮะสำหรับ T cell นี่ก็เหมือนกัน นะฮะ ก็ตอนนี้ที่เรารู้หน้าที่
ครับ
ก็คือ T helper ตัวที่1 ตัวที่2ตัวที่17แล้วก็
ค่ะ
T regulator
อืม
แล้วก็มีเมื่อปลายปีที่แล้ว
ล่าสุด
ล่าสุดเขาก็พบว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่หลั่ง interleukin 9เขาก็ให้ชื่อว่า
อืม
T helper ตัวที่
เก้า
9คือไม่ใช่ชื่อนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาเพิ่งรู้ว่าโอเคมันหลั่ง
เออ
interleukin 9ซึ่งแต่ก่อนเราคิดว่ามันหลั่งมาจาก T regulator จริงๆ
ครับ
T regulator ก็หลั่งเหมือนกันแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก
อืม
T helper ตัวที่
อือฮึ
9นะฮะ
คือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มที่ว่าเนี่ย
หากมันก็ทำหน้าที่ตามชื่อมันเลยก็คือเป็นตัวช่วย
อืม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ร่างกายภายนอกเราแข็งแรงไอ้พวกนี้มันจะทำหน้าที่ในปริมาณที่สมดุล
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือว่า สิ่งที่เขาพบก็คือว่ามันจะต้องอุณหภูมิเนี่ย ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสภาพสมดุล
อืม
ถ้าเกิดโรคอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยมีภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลหรือที่เขาเรียกว่า
ครับ
immune imbalance นะ
อืม
ทีนี้คำว่าที่อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆก็คือ
ค่ะ
balance immunity อันนี้อาจารย์พิเชษเป็นคนพูดขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มพูดละว่าที่ไหนที่ไหนก็เริ่มพูดแล้วว่ามันน่าจะ balance อยู่แล้วมันไม่ใช่
อืม
balance เฉยๆมันต้อง dynamic
ปรับเปลี่ยน
ก็คือพลวัตคือสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้แล้วก็กลับมาสู่ระบบเตรียมพร้อมเหมือนเดิม
อ่า ครับ อืม
นะฮะ
ครับก็คือพูดง่ายๆการที่จะมี ตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มที่ว่าให้มีลักษณะที่เป็นพลวัตได้
ค่ะ
บางครั้งร่างกายเราไม่สามารถจะควบคุมได้ถูกไหมฮะ
ค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์ผันแปรแล้วแต่มลพิษที่เราได้รับ
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปผันแปรตัวไหน
อืม
นะฮะ
แล้วตัวไหนจะมีมากมีน้อยยังไงเราไปตรวจได้ไหมฮะ
คือ ถามว่าจะวัดตัว T เซลล์นี้ได้ไหม
เออฮะ
อืม
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราไปตรวจเลือดเนี่ยเขาจะวัดเป็นลิมโฟไซต์
ครับ
ซึ่งลิมโฟไซต์เนี่ยมันก็จะรวม T เซลล์ B เซลล์ Natural Killer Cell เป็นกลุ่มใหญ่เลย
อ๋อก็คือเป็น กลุ่มใหญ่ เออไม่ได้มีการแยกแยะเฉพาะเจาะจงลงไป
นะฮะ ใช่ค่ะ ซึ่ง T เซลล์ก็ยังมีอีกหลายตัวถูกไหมฮะมันจะไม่แยกแยะทีนี้เขาก็จะยกเว้นเหมือนกันว่าคนที่ติดเชื้อเอดส์เนี่ย
อืม ครับ
เนื่องจากเราทราบแล้วว่าเอดส์เนี่ยมันจะไปโจมตี T helper ตัวที่ติด CD4
CD4
เพราะฉะนั้นเขาก็จะวัด CD4
อ๋อ
ทีนี้ถ้าวัด
อืม
CD4 มันก็ไม่ใช่ TH1 TH2 มันรวมกันหมดอะฮะมันมีหลายตัวอีกนะฮะ
มีหลายตัวอีกอ่าอือฮึ
ค่ะ
มันก็รวมทั้งหมดถามว่าจะแยกวัดได้ไหมก็เราก็แยกได้
อืม
แยกได้ก็คือเราจะไม่วัดตัว T เซลล์โดยตรงแต่เราจะวัดสารที่มันหลั่งออกมา
ครับ หลั่งออกมา
เพราะเรารู้แล้วว่าตัวไหนหลั่งตัวไหนนะฮะ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าค่าวัดมันก็จะแพง เพราะว่ามันก็
ค่ะ
<laughs>
จะวัดยากขึ้น
แล้วไม่รู้วัดมาทำอะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่รู้ว่าวัดมาทำอะไร
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ที่จะบอกอะไรเรามากนักนะฮะ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะวัดว่าลิมโฟไซต์ปกติไหมฮะ
ครับ อืม
อืม
CD4 ปกติไหมสำหรับคนโรคเอดส์แต่เมื่อวานนี้เพิ่งเจอ หมอท่านหนึ่งนะฮะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าที่โรงพยาบาลท่านตอนนี้ท่านวัด natural killer cell ได้ แต่การวัดเนี่ยครั้งละ
อืม
9,000 บาท
โอ้
อืม
เสร็จแล้ววัดแล้วเอาไปทำอะไรอีก
นั่นนะสิฮะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs>
เออ
แต่เขาอาจจะวัดในรายที่จำเป็น
เออ ครับ
เพราะว่าเช่นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
พอตัวนี้พวกเซลล์ CD8 เนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า cytotoxic T cell เนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับ natural killer cell เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ามันมีหน้าที่กำจัด มะเร็ง
เซลล์มะเร็งด้วยอื
ค่ะ ค่ะ
มก็เป็นอันนั้นเป็นเฉพาะโรคไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้า
ก็คือถ้า
ค่ะ
รวม
อ่ารวมๆก็ไม่ต้องไปตรวจก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องไปตรวจก็ได้เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยที่เราตรวจเพราะว่าเราอยากทราบคำ
<laughs> ค่ะ
ๆวันนี้ในห้องวิทยาศาสตร์ไงในห้องแลบอืม
อธิบาย ค่ะ ค่ะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมี ผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้มาเล่าให้ฟังว่าเอาไป
ครับ
ค่ะ
ทานแล้วทำไมอาการอันนี้ดีขึ้นอันนี้การดีขึ้นเราก็เลยอยากจะรู้นะคะ
อืม
ครับ
สาเหตุที่เราเอามาเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเพราะว่ามันมี
ค่ะ
testimonial หรือว่าผู้มีประสบการณ์การใช้เนี่ยหลายท่าน
อืม
หลายโรคด้วย
ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับโรคนั้นโรคนี้แล้วปรากฏอาการมันต่างกันหมดแต่ทำไมมันดีขึ้น
อาการแตกต่างกันไป
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ้อ
อืม
มันน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นระบบที่ปกป้องร่างกายอยู่
ครับ
เขาอาจจะไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น
อือหือ
นะคะ
แต่ถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงปกติดี
ค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์ Operation BIM เพื่อที่จะควบคุมหรือว่าปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันเนี่ย จะช่วยได้ไหมฮะอาจารย์
คือโดยปกติ
เอาคนในภาวะปกติก่อน
คนในภาวะปกติเนี่ยนะฮะอย่าลืมว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลง
ครับ
เพราะว่าเราหายใจเข้าไปครั้งหนึ่งก็มีเชื้อโรคเข้าไปถูกไหม
อ๋อ
ไม่รู้วันนี้คุณต้นเอามาปล่อยหรือเปล่านะอ่าฮะ
มีฮะมีตลอดเวลานะฮะผมเป็นตัวร้ายฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันทำงานทันทีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีไดนามิกอยู่ตลอดเวลา
เออ คือพูดง่ายๆมนุษย์เรามีความเสี่ยงทุกวันทุกเวลา
ทุกวันทุกเวลา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ภูมิคุ้มกันมันจะตก
ภูมิคุ้มกันมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากมลพิษที่เราได้รับ
อ่า ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ไม่ต้องเยอะแต่น้อยเพื่อเป็นการควบคุม1หรือถึง2แคปซูลเนี่ยมันก็จะปรับให้เกิดการสมดุลอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมแต่ถ้ากรณีที่ป่วย
อืม
หรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นอีกกรณีหนึ่ง
มานั่นอีกกรณีหนึ่ง
ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้ต้องใช้ควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน
ต้องใช้คู่กับยาของแพทย์แผนปัจจุบันก่อนเนื่องจากของเราไม่ใช่ยา
ครับ
ของเราเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้น ไม่ได้ทำให้เกิดฤทธิ์ทันที
อืม
เพราะว่าของเรานี่มันจะต้องไปปรับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก่อนแล้วร่างกายจะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคด้วยตัวเอง
อืม อ่าฮะ
นะฮะ